เอ้ยมันมีท่อน V2 ด้วยแต่ว่ามันไม่ได้เอาลงอ่ะอันนี้แค่เป็นแบบ
มันมีเพลงเต็มใช่ไหม
ใช่เพลงเต็มแต่ว่ายังไม่ออก
ทำไมไม่ลงเพลงเต็มวะ
ไม่ได้ลงเองบอก
ลงนี่มั้งเดี๋ยวค่อยลงพร้อม MV มั้ง
อ๋อถ่ายอยู่
ถ่ายแล้ว
เออพร้อม MV
ถ่ายเมื่อวันก่อน
ยังไม่มา
พี่อาร์ตมายัง
ถ่ายเปล่า
แหม
ไปว่าเขาถึงสาย
เฮ้ยกะหาดใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวให้มาริยานุ้ยไปดิ
พี่มือ นุ้ยพี่นุ้ยอยู่พัทลุง
ก็มันก็ไปได้นะไปกับ
เขาดูแลแฟนเขา
แดงใครไปมั่งอ่ะ
ไปญี่ปุ่นต่อเลย
ไม่มี
แหมเขาบอกไป
อยากให้ไปฝรั่ง
ไปฝรั่ง
มีวัวชนกันบอกไว้ก่อน
อะไรนะ
มีวัวชนกัน
ที่ไหน ที่โรงเรียนอะนะ งานแบงเอาวัวไปชนด้วยเหรอ
ร้องเพลง
ร้องเพลงไง
อ๋อเหรอ
อะไรวัวชนเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
จองตั๋วดิ
ร้องสองเพลงเหมือนเดิมก็มาร้านสุดท้ายกัน
เด็กที่นั่นเขารู้จักเพลงนี้กันใช่ไหม
ดังมาก
โอ้ย ฉันจะถึงที่ทำงานไหมเนี่ย
ชื่อวงพัทลุงที่เกี่ยวกับ
มีวัวชน
ถ่ายไปเรื่อย
เป็นพันรูปแล้วเนี่ย
ไม่เข้าใจว่าจะลบยังไง
แล้วจะลบทำไม
ไม่เคยลบเลยลบเลยค่ะ save เอาไว้เรื่อยๆ
save เก็บไว้เรื่อยๆ
เอาซิมหมอมาให้ไปดู
format คืออะไร
format คือการลบทิ้ง
ล้างไม่ต้องกดลบไงล้างล้าง
ทำได้เหรอ
ได้เหมือน format เครื่องคอมอะ
ของหมอติ่งเป็นกรรมอย่างเงี้ยไหม
ให้ไปดู
ไม่ใช่ซิมดิเมม
memory เหรอ
เป็นไหมนะถ่ายปุ๊บ
ลบทิ้ง
ต้องลบก่อนไม่งั้นขี้เกียจ
แล้วรูปอย่างนี้เมื่อวานจะได้ดูปะ
เออเอาท่านั้นบ้างกับพี่ซันนี่อ่ะ
อ๋อ
พี่ซันนี่ลงแล้วนี่
อ๋อเหรอพี่กันลงเหรอ
ใช่ใบหน้าเหมือนโกรธ
หน้าเหมือนอะไรนะ
หน้าแบบหน้าโกรธมาก
รูปไอโฟนก็ยังไม่ลบเลย เยอะเกิน
ก็ลบไปถ่ายเยอะ
ฮะ
ถ่ายเยอะทำไมไม่ลง
ไม่
จับผมจับผม
เฉย
จับผม
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ไอจีไหม พี่นุชเจอไว้ครั้งแรกตื่นเต้นไม่นอนทั้งคืนเลย เขียนเล่าเรื่องไว้ทั้งคืนเลยอ่ะจนเช้าเลย
ๆแกอยู่ไหนแกอยู่พันที่หรอ
อยู่ในห้องไลน์
แกอยู่ในห้องไลน์
อยู่ในพันทิป เพิ่งเปิดเผยตัวได้ไม่นาน
เบลมาก็
ลากไปใหญ่ บอกว่าไบร์ทหล่อขาว
มือสาก
ตัดผมแล้วดูดี
มือสาก
เออแต่มือ
ลงท้ายด้วยมือ
ไอ้เหี้ย
สาก
สาก
มือสาก
หล่อขาวตัวเล็กมือสาก
มันเป็นเอกลักษณ์
บอกแบบไปทำงานบ้านเยอะก็อย่างนี้แหละ
ไปมือสากเพราะอะไรอะเล่นบาสเนี่ย
ตีกลอง
ตีกลอง
สากหรือเปล่าไม่รู้อะ
เอาถูบ้านบ่อย
ถูบ้านบ่อยกวาดบ้านถูบ้าน
ไม่อะกรรมพันธุ์
สากตั้งนานแล้วนะ
ล้างจาน
กวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้า
ไม่ใช่
ไม่เข่า
ไม่มีทางไปไม่ได้ทำนี่
ใช่
ไบไม่หายเนาะ เข่าไบยังไม่หายอ่ะ
เขาอะ
ยังเป็นแผลอยู่เลย
ที่เป็นลมที่สงกรานต์อ่ะ
ล้มตอนไหนวะ
เอ้า
เอา
สงกรานต์ไงค่ะ
กลับบ้าน
สงกรานต์กลับบ้านไง
เป็นแผล
ที่เป็นแผลอะ
ร้านเหรอ
เป็นแผลเป็นเลย
ไหนอะ
อ้าวนี่ไปไม่รู้เรื่องตัวเอง
นั่นไง
นี่เหรอ
เออ
ของเก่าของใหม่
อ๋อ ไม่เคยเห็น
ไม่มันไม่เจ็บใช่ไหมล่ะมันเลยไม่รู้สึก
อ้าวก็ตอนล้มมันก็เป็น
เออตอนล้มเจ็บไหมอะ
ไม่เคยรู้ว่าล้ม
จำไม่ได้แล้ว
ตอนนั้นมันเป็นแผลสดนี่
ไม่ได้
โอ้มีแผลแบบถลอกเลยนะ
ไม่ใช้ชนนะ
ตอนนั้น
มันจำไม่ได้